สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับผมวันนี้ก็มีสินค้าสวยๆสดๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผม เอาใจสายเครื่องเดิมนะครับทรัพย์โสพลก็พยายามคัดเครื่องมือ2เข้ามากันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้นำเสนอ RT 110นะครับ11แรงนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นตาไฟเล็กนะครับแต่โอ้โหสภาพนะฮะเดิมจัดเลยครับตัวนี้นะฮะฝาสูบไม่ถอดปั๊มไม่ถอดเครื่องนะครับ สีสดธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีการปรับแต่งนะฮะแบบนี้เลยนะครับผม เครื่องสภาพดีมากตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวขายกันไม่แพงนะครับตอนนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีเข้าใจกันนะครับ ก็อะไรแบ่งรับแบ่งสู้กันได้ก็ช่วยกันนะครับผมตัวนี้ขาย 24,900 บาทนะครับ 24,900 บาทนะครับผมราคานี้ไม่พอส่งฟรีทั่วไทยนะครับรับประกันหลังการขายให้อีก60 วันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะครับเดิมทุกจุดนะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลยนะครับปั๊มไม่เคยคายนะครับภาวนาไม่เคยแต่งนะครับ ส่วนตัวเรือนปั๊มใหญ่ก็ไม่เคยถอดแป๊บหัวฉีดยังไม่เคยถอดเลยครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ราคานี้นะครับดีที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับผมพร้อมส่งให้เลยนะครับผม ฮะราคานี้เบาๆเลย 24,900 บาทนะครับผมรับเองหน้าร้านมีส่วนลดนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงพร้อมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ข้างในแน่นมากครับตัวนี้การันตีเลยครับไม่โม้ครับ พูดจริง รอบสโลครับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ สุดยอดฮะถังน้ำมันไม่บุบด้วยนะครับตัวนี้กระโปรงก็ไม่บุบนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์มาก นะครับ ซื้อจากเราไปเปลี่ยนของเหลวให้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่3 ลิตรน้ำในหม้อน้ำใหม่เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้งานดิบเลยยังไม่ได้ทำอะไรฮะรีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยวสโลให้ฟังนิดครับ สุดของเขาแล้วครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับ ตัวนี้โชคดีนะครับไฟหน้ายังติดอยู่ ถือว่ายังโชคดีไฟหน้ายังติดอยู่สมบูรณ์นะ โอ้สุดยอดนะครับภายในแน่นจึกเลยนะครับผมเบอร์โทร 0983628238 นะครับเดี๋ยวทิ้งให้หน้าโพสต์อีกทีจะย้ำให้ช้าๆนะครับเผื่อท่านใดจดทันนะครับ 8238 RT 110 เดิมๆนะครับ 24,900 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มัดจำ 3,000 บาทที่เหลือเก็บหน้าบ้านท่านนะครับ มีที่ทรัพย์โสพลเจริญยนต์ที่เดียวที่กล้าเก็บเงินปลายทางราคา 20,000 กว่านะครับ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยโชคดีครับ